สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับอยู่กับผมครับ MickTH เช่นเคยนะครับผมในวันนี้ก็มาอยู่กับในเกม Pirate Piece ที่เรียบร้อยแล้วผมโอ้โหแบบ โอ้เกมเปิดก็รีบผมก็รีบเข้ามาอัดคลิปเลยนะเพราะว่าวันนี้ก็จะไปฉีดวัคซีนนะครับน้องๆนะครับก็เลยต้องมารีบมาอัดนะครับผมก่อนที่จะไม่ได้อัดอีกรอบนะครับผม มาผมวันนี้มาทำอะไรผมวันนี้จะมาสอนพวกคุณครับลงดันกันนะครับผมแบบเร็วๆฉบับของผมนะครับผม สั้นๆเข้าใจง่ายนะครับผมรายได้ไม่มีนะครับผม <laughs> โอเคครับผมอย่างแรกผมที่เราต้องมีครับผมเราก็ต้อง มี stat ที่ดีก่อนนะครับ ก่อนที่เป็นเพราะว่าบอสมันโหดนะครับผมแนะนำนะให้อัพเป็น3ขั้นก่อนก็ได้เอาเลือดให้ตันกับผลให้ตันแล้วผลต้องเป็นผลระเบิดครับผมมันก็จะลงดันง่ายนะผมแนะนำนะครับ โอเคเราไปดูว่ามันลงดันตรงไหนกันลงดันตรงไหนครับผมก็ให้ทุกคนหันไปตรงเกาะได้นะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้ครับผมให้ทุกคนเดินมานี้ครับผมแล้วหันไปตรงนั้นครับแล้วก็ไปเลยครับผม
She keeps on getting hotter and hotter. Ooh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. She doesn't take it slow.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่เกาะลงดันที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับผมโอ้โหแบบเกาะลงดันก็อย่างดีเหมือนกันนะเนี่ยนะครับผมก็นี่ครับผม มันจะเป็นรายชื่อของเดวิลฟุตนะครับผมมันกระตุกตัวนี้นึงนะครับขออภัยด้วยนะครับผมนะเห็นไหม มาครับผมลงดันก็เรามาลงกันตรงนี้เลยนะผมนี่ครับผมเข้ามาอยู่ในวงครับผมแล้วก็กดปุ่มสีแดงครับผมปึ๊บมันจะนับถอยหลัง5วินะครับผมแล้วเรามันจะมีเหตุผลให้เรากดอยู่นะครับกดนี้เลยปุ๊บ มันก็จะพาเราไปนะครับผมหรือเปล่าพาไปไหมดูก่อนว่าเน็ตผมช้าหรือไม่นะครับผม ทำไมไม่พาไปอ่ะโอ้ได้กดลงดันอีกรอบ อะไรเนี่ยเซิร์ฟเปิดใหม่แล้วคุณก็อันนี้เหรอมันหรือว่ามัน fail อ้าวไม่พาว่าไปอีกโอ้แย่จังเลยอ่ะ โอ้แย่ โอเคทุกคนเมื่อกี้มัน bug นะครับผมแล้วไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมก็จะบอกวิธีนะครับผม มันจะเป็นเกาะนะครับผมเกาะกว้างๆครับผมขออธิบายแบบผมจะดึงวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งมานะครับผมมันเป็นเกาะกว้างๆครับผมให้เราไปตีบอสฟักทองมันจะเป็นบอสฟักทองนะครับผม เราต้องตีไปเรื่อยผมจนกว่ามันจะตายครับผม มันฆ่าหนึ่งครั้งจะได้ประมาณ30 gem นะครับผมก็จะถือว่าคุ้มอยู่แต่เลือดมันเยอะมากนะแถมมันตีดอกละพันนะครับผม skill นี่มันจะเป็น skill หินพุ่งมาผมดอกละพันนะผมแล้วตีธรรมดา200นะผมก็ประมาณแบบเยอะมากประมาณหนึ่งนะครับผมก็ไป ประมาณนี้ครับผมแนะนำให้ใช้ auto click AFK ฟาร์มได้คุณต้องใช้ผลระเบิดเพื่อกดระเบิดรัวๆนะครับผม หรือว่าคุณจะฟาร์มธรรมดาแบบนี้ก็ได้ผมแต่มันต้องใช้ AFK รัวๆนะครับผม ครับผม AFK ได้นะผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มันก็ลงน้ำไม่ได้ก็เกมเพิ่งเปิดเนาะนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อน bye จ้า